และนี่คือการรับอิสลามของเด็กผู้หญิงที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่ผมได้มีโอกาสสอนคนรับอิสลามครับ
ชื่อฟ้าใสค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ18
เฮ้ยไม่ใช่3 ขวบครึ่ง
3 ขวบครึ่ง
ทุกคนครับก่อนที่เราจะไปฟังคลิปเต็มๆกันเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตปู เรื่องราวให้ฟังก่อนนะครับ คือผู้ชายท่านหนึ่งเนี่ยนะครับชื่อคุณไฟท์ เขาเคยเป็นมุสลิมตั้งแต่ตอนเยาว์วัยนะครับ แต่พอโตมาเนี่ยเขาได้หลุดออกจากอิสลามนะครับ ไปนับถือศาสนาหนึ่ง แล้วก็ไปสักยันต์ไปเป็นหมอผีไปเป็น ผู้ที่ เขาเรียกว่า มีความชำนาญในเรื่องของไสยศาสตร์ แน่นอนก็ต้องหลุดออกจากอิสลาม แต่สุดท้ายวันหนึ่งอัลลอฮ์ได้ให้ฮิดายะห์กับเขาให้เขากลับมารับอิสลามสำนึกผิดอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ปรากฏว่าหลังจากที่เขารับอิสลามได้สักระยะเวลา1 ปีเนี่ย คนที่ได้รับอิทธิพลกับเขา เป็นคนแรกก็คือลูกชายของเขานะครับ ก็คือ น้องมีอายุ5 ขวบเพิ่งรับอิสลามไปเมื่อวานนะครับ แล้วคนต่อมาก็คือหลานชายของเขาอายุ8 ขวบก็รับอิสลามไปเมื่อวานนะครับ แล้ววันนี้ล่าสุด น้องอายุ3 ขวบครึ่งนะครับเป็นลูกสาวของเขาเอง เดินมาพูดกับพ่อว่าหนูอยากรับอิสลามค่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเนี่ยฟังคลิปเต็มๆไปพร้อมกัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยครับ โอเคนะครับ เห็นลูกสาวอายุเท่าไหร่นะครับ
3 ขวบครึ่งครับ
3 ขวบครึ่ง อัล
ครับ
ลอฮฺอักบัรอันนี้คือเข้าโรงเรียนยังครับเนี่ย
กำลังจะเข้าเดือนพฤษภาเนี่ยครับ
อนุบาลหนึ่งเหรอครับ
ครับผม
แล้วยังไงเขามาพูดเองเหรอครับว่าอยากรับอิสลามหรือเราไปอะไรยังไงครับ
ไม่ครับเขาบอกว่าอยากเข้าอิสลาม
เขาพูดเองเลย
ครับอยากละหมาด
อ๋อเหรอโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอคุยกับน้องหน่อยครับ
อ่ะคุยกับ คุณพี่ครับฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อฟ้าใส
ชื่อฟ้าใสค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ18
เฮ้ยไม่ใช่3 ขวบครึ่ง
3 ขวบครึ่ง
<laughs> แล้วหนูอยากรับอิสลามหรือเปล่าคะ
อยากไหม
อยากรับอิสลามไหม
เขินเขิน
เขิน
เอามาคุยกับคุณลุง
ข้าว
โอเคค่ะ อยากละหมาดแบบคุณพ่อใช่ไหม
ใช่
อ๋อ โอเค อ๋องั้นเดี๋ยวให้หนูกล่าวให้หนูพูดตามให้หนูพูดตามลุงโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
พูดช้าๆนะ
โอเคไหมพูดช้าๆพูดตามคุณลุงช้า
พูดตามลุงนะ
ค่ะ
<coughs> อัช
ๆพูดดิ
อะ
อา
ฮะ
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 ดู
ตู้
อัลลา
อัลลา
อีลาฮะ
ที่ลาห้า
อิลลัลลอฮ์
อิ ยันเหรอ
ยินรันเหรอ
ว่า
ว่า
อัช
อาร์
ฮาดู
อารู
ฮะดู
หะดู
ฮะดู
อันนา
อันนา
มู
ปู
ฮัม
อัม
ฮัม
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 มาดัน
มาดาม
รอซู
บอสู้
ลุลลอ
ปิบอม
รุ่นรุ่นเหรอ
บุมละ
โอเค
ต่อไปนะครับเป็นภาษาไทยนะ ขอหนูขอปฏิญาณตนว่า
หนูสอบติตยากัมมา
หนูขอปฏิญาณตนว่า
ไม่
พูดเร็ว
หนูขอปัตยาตัมมา
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
ไม่มีพระเจ้าตัดนาย
ไม่มีพระเจ้า
ไม่มีพระเจ้า
อื่นใด
ปีใจ
อื่นใด
อื่นใด
ใด
และ
และ
สิ่งอื่นใด
ที่หนึ่งใด
ที่เหมาะสม
ที่เหมาะสม
คู่ควร
ที่ของความ
คู่ควร
คู่ควร
ผู้ควร
แก่การบูชา
แก่ความบูชา
อย่างเที่ยงแท้
จะกิ้งแท้
อย่าง
นอกจาก
นอกจาก
ก็กะ
อัลลอฮ์
อัลเลาะห์
เพียง
เพียง
ผู้เดียว
ผู้เดียว
เท่านั้น
เท่านั้น
และขอปฏิญาณว่า
ก็
และขอปฏิญาณ
ขอ ข้อ
และขอ
และขอ
ปฏิญาณว่า
ปฏิญาณ
ยานว่า
มูฮัมมัด
บออามะ
มู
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 ฮัมมัด
ฮัมมัด
มะ
เป็น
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 ศาสนทูต
ศาสนาผู้
ของอัลลอฮ์
ส
ของอัลเลาะห์
ขอนอัลเลาะห์
อัลฮัมดุลิลละอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละก็จริงๆแล้วอะครับผมจริงๆอ่ะ
ครับ
อย่างน้องเด็ก3 ขวบอะครับเอาตามหลักเลยนะ
ครับ
เด็กเด็กที่คุณมีพ่อที่เป็นมุสลิมหรือมีแม่ที่เป็นมุสลิมหรือพ่อแม่ที่เป็นมุสลิมเนี่ยแล้วเขาได้รับอิทธิพลจากฝั่งไหนเนี่ยตามหลักเลยเนี่ย ตัวเด็กทุกคนนะครับ
ครับ
ตามหลักเนี่ยตามหลักเด็กทุกคนเนี่ยเกิดมาในสถานะที่เป็นมุสลิม
ครับ
ต่อให้อย่างนี้ดีกว่าต่อให้พ่อแม่เขาไม่ใช่เป็นมุสลิมนะ แต่ถ้ายังไม่บรรลุนิติภาวะนะ หน้าที่อัลเลาะห์เขาถือว่าเป็นมุสลิมอยู่ดี แต่เขาจะถูกเปลี่ยนว่าเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาหรือว่าเป็นผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมเมื่อไหร่ก็คือเมื่อเขาบรรลุนิติภาวะแต่ให้เขากล่าวแบบเนี้ยทำถูกแล้วครับเพื่อให้เขาได้รู้ว่าเขาเป็นมุสลิมบางทีเขาไม่รู้
ครับ
แล้วก็ให้มันอยู่ในใจเขาว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาได้ทำแบบนี้แบบนี้นะเหมือนกับน้องสาวสองคนเมื่อวานเลยว่ามันให้มันเหมือนเป็นสลักตราตรึงใจกับเขาไว้ นะครับแต่ถามว่าถ้าเขาไม่กล่าวจะมีผลอะไรไหมไม่มีผลอะไร นะครับก็ไม่มีผลอะไรก็คือเขาเป็นมุสลิมอยู่ดีนะครับเพียงแค่ว่าถ้าเกิดว่าเขาโตมาเขาต้องอยู่ในอิสลามไงหมายถึงต้องอยู่กับคนที่มีอิทธิพลกับเขาก็คือพ่อ
อ๋อ ครับ ครับ
แต่ถ้าไปอยู่กับแม่เมื่อไหร่แล้วไปกราบไหว้หรือสิ่งเมื่อไหร่ก็จะหลุดออกจากอิสลาม
ครับผม
นะครับก็อัลฮัมดุลิลละก็เป็นยังไงบ้างคะน้องฟ้าใส รู้สึกยังไงบ้าง
เดินกลับไปแล้วครับ
<laughs> โอเค
กลับไปหาแม่แล้วครับตอนนี้ก็เหลือแค่แม่เขาคนเดียวครับ
ไม่เป็นไรครับ อัลฮัมดุลิลละ แล้วแม่เขามีโอกาสบ้างมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็กำลังศึกษาครับก็เขาเป็นสัญชาติลาวแล้ว บ้านเขาอะครับคือเขาไม่ได้อยู่ตัวเมืองเขาอยู่บนเขา
อืม อืม
แล้วทางบ้านเขาคือนับถือผีเข้ามาด้วย
อืม
ใช่ครับเป็นแบบสมัยเก่าคือสมัยก่อนเลยโบราณเลยจะเป็นผีเลย
อืม
ก็เพิ่งมาคุยว่าเขาเนี่ยเพิ่งรู้จักคำว่าอิสลามเขาเพิ่งรู้ว่าเนี่ยมีศาสนาอิสลามอยู่ด้วยเพราะเขาได้ยินแต่ศาสนาคริสต์
อ๋อ
แต่เขาไม่เคยได้ยินอิสลาม
อ๋อ
สำหรับเขาเลยเหมือนกับค่อนข้างที่แบบจะมาจากติดลบเลย
อื
แต่ตอนเนี้ยคือพอเห็นก็ได้มีคุยกันครับเขาก็เลยว่าเขาขอเวลาซึ่งเราก็ไม่ได้บังคับ
ม อัลฮัมดุลิลละ
ไม่ได้บังคับก็คือ
ครับ
ให้เวลาเขาครับให้เวลาแบบให้เขาดูว่าเนี่ยเราทำนะเราทำแล้วเราเป็นยังไงเราเปลี่ยนไปเราศึกษา แล้วก็เดี๋ยวกำลังผมสั่งหนังสือมาพ่อที่อยู่ชะอำก็ส่งมาให้ ก็พอได้หนังสือมาจะเอาตอนหลังละหมาดเสร็จนะครับช่วงเย็นเนี่ยก็จะมานั่งล้อมวงแล้วก็จะมาสอนกัน
อัลฮัมดุลิลละ อินชาอัลลอฮ์
ครับ
มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับแต่อยากจะบอกให้ทราบก่อนนะครับว่าถึงแม้ว่า น้องจะไม่ได้รับอิสลามเนี่ยนะครับน้องก็ยังเป็นมุสลิมอยู่ดีเพราะว่าเด็กทุกคนเกิดมาในฐานะที่เป็นมุสลิมนะครับแต่วันนี้ได้นำบรรยากาศความน่ารักมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังและกัน แล้วตัวน้องเองก็อยากกล่าวคำนี้ด้วยกับตัวของน้องเองด้วยนะครับและคุณพ่อเขาก็เลยติดต่อมาให้น้องได้กล่าวอย่างน้อยและน้อยที่สุดนะครับสิ่งที่น้องได้กล่าวได้ take action ไปในวันนี้เนี่ยมันก็ได้ตราสลักอยู่ในหัวใจของเด็กคนหนึ่งว่าฉันเคยกล่าวคำนี้ไป แล้วโตไปเนี่ยเขาก็จะนึกได้นะครับแล้วก็อินชาอัลลอฮ์ครับก็ช่วยดูอาให้น้องเขาเป็นมุสลิมเป็นมุสลิมะที่ดีจนแม้กระทั่งเติบใหญ่แล้วก็เป็น ผู้ที่อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องของอิสลามด้วยครับก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม